นะครับเรามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะรองรับนะครับนักเรียนในปีการศึกษาหน้า เพราะว่าในช่วงปิดภาคเรียนเนี่ยก็จะได้ให้ครูเนี่ยนะครับได้มีโอกาสได้พัฒนางานวิชาการของตัวเองนะครับฉะนั้นพอมีเวลาเนี่ยเราก็ได้มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของอาคารเรียนอนุบาลตอนนี้เนี่ยนะครับพี่น้องครับ เขาเฮ็ดหม่องนั่งนะครับเขาเฮ็ดหม่องเก้าอี้นั่งให้เด็กน้อย นะครับใส่งบประมาณไป 15,000 บาทนะครับซึ่งตัวเนี้ยนะครับแล้วก็ได้มีการปรับปรุงสี นะครับกระเบื้องเนี่ยเป็นกระเบื้องอย่างดี แล้วก็เฮ็ดให้นักเรียนเนี่ยได้มีขอบเขตในการนั่ง แล้วก็ สิ่งที่เขาจะเฮ็ดต่อไปนะครับก็ คาดว่าบ่น่าเกินอาทิตย์หน้านะครับหน้าต่างตรงนี้ จะถูกเปลี่ยนเป็นบานอลูมิเนียม นะครับเป็นบานอลูมิเนียมเพื่อให้แสงสว่างเนี่ยเข้าไปหาเด็กน้อยได้มากยิ่งขึ้น ในห้องจะบ่ได้มืดนะครับได้จากเงินบริจาค นะครับจาก ผู้ใจบุญของพวกเขานะครับ สองบานสองฝั่งนะครับแล้วก็ในส่วนของท่านผู้ปกครองก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงสี อันนี้ในส่วนของหออนุบาลในส่วนที่เขาพอเฮ็ดได้ไปก่อนนะครับเปลี่ยนแปลงสี แล้วก็จะมาเก็บอีกเทื่อนึงตอนนี้ล้อสร้างอลูมิเนียมเขานะครับอันนี้คือสิ่งที่พวกเขาเฮ็ดนะครับเปลี่ยนสีอาคารแล้วก็ทำหม่องนั่งเล่นให้เด็กน้อยเพิ่มเติม ตามมาเบิ้งครับเดี๋ยวผมดีพามาเบิ้ง เป็นโชคดีของพวกเราอีกเมื่อ วันก่อนเนี่ยเราปรารถนาว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงอยากมีที่นั่งให้กับนักเรียน นะครับพอดีท่านพระครูไพศาลชัยธรรมเจ้าอาวาสวัดบ้านทับนายนะครับท่านก็ได้มาบริจาค นะครับเป็นจำนวนเงิน 18,500 บาทนะครับในส่วนที่จะสนับสนุนในการก่อสร้างที่นั่งให้ลูกๆนักเรียนนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์นะครับซึ่งวันนี้เราได้ลงมือแล้วนะครับเราได้ลงมือแล้วแล้วก็จะน่าจะแล้วเสร็จก่อน ประมาณอาทิตย์หน้า คงจะแล้วเสร็จนะครับตอนนี้ก็มาปรับปรุงด้านหน้าโรงอาหารให้เด็กน้อยได้มีหม่องนั่งกินข้าวครับพี่น้องเขามาบริจาคของกินเนี่ยดีหลายก็เลยเฮ็ดหม่องนี้ไว้ตั้งทางไอติมแน่นะครับมา เฮ็ดตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวแน่ตรงเนี้ยนะครับแล้วก็จะยาวไปตรงนู้นนะครับตอนนี้ไปสั่งของอยู่ นะครับของน่าจะเข้ามาตอนบ่ายนะครับอันนี้เป็นงานในเนื้อเดียวกัน นะครับแล้วก็จะยาวมาตรงนี้ หน้าอาคารป.1 2 3เนี่ย เราจะทำเป็นที่นั่งนะครับเป็นที่นั่งเหมือนหน้าห้องอนุบาล ยาวไปทั้งหมดนะฮะยาวไปทั้งหมดฉะนั้นปัญหาในช่วงของ ฝุ่นนะครับที่จะเข้ามาสู่ห้องของนักเรียนหรือว่านักเรียนไม่มีที่นั่งอะไรตรงเนี้ย มันจะถูก ปัญหานี้จะถูกแก้นะครับโดยเมตตาจากพระอาจารย์ที่ได้มาช่วยเราอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ไตรมาสนี้เราทำอะไรอีกบ้างไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนสีอาคารเรียนมีที่นั่งของนักเรียนอนุบาลพัฒนาห้องเรียนอนุบาลมีที่นั่งนะครับในช่วง2เดือนหลังเนี่ยนะครับเราทำอะไรแล้วบ้างอีกจุดหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับเราได้ปรับปรุงอาคารตรงอาคาร เศรษฐมิตรนะครับอาคารเศรษฐมิตรแล้วก็หอประชุมนะโอ้เย็นอยู่ไป อ้าว อาคารนี้ บ่แม่นเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเลยครับท่านผู้ปกครองถามว่าอ้าวผอ.คือเปลี่ยนมื้อละสีถ้าเมื่อวานคือสีเขียวมื้อนี้คือสีฟ้า อันนี้เป็นสีรองพื้นเป็นสีเดิมจะเป็นสีรองพื้นซึ่งจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอาคารนี้เป็นอาคารของเกษตรศาสตร์มาสร้างให้สีประจำของมอเกษตรนี่คือสีเขียวใบไม้ผอ.ก็ไปหาสีใบไม้มาทาใหม่เพราะว่าสีเขียวเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะครับก็จะได้เปลี่ยนสีให้มันเป็นสีเขียวที่มันเป็นโมเดิร์นขึ้นนะแล้วก็อาคารเศรษฐมิตรตรงนี้นะครับก็เมื่อวานก็ได้ทาสีเสาไปแล้วนะครับแล้วก็จะเหลือแต่สีข้างล่างนะครับแล้วก็จะมีการปรับปรุงก่อแผงข้างขึ้นในเร็ววันนี้แล้วก็ได้ไปคุยกับพระอาจารย์หรือก็ผู้ใจบุญก็จะต่อนะครับต่ออาคาร เศรษฐมิตรเนี่ยออกมาอีกสักประมาณ2.50 เมตรแล้วก็ ยกขึ้นนะครับอนาคตถ้าอาจจะเฮ็ดเป็นห้องแอร์ห้องประชุมห้องแอร์ตรงเนี้ยนะครับให้ลูกให้หลานเขาได้สบายในการมีกิจกรรมอย่างต่างๆมา ช่วง2 เดือนเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเพื่อรองรับลูกๆโรงเรียนนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับลูกหลานบ้านเขานะครับได้มาเรียนที่บ้านของเขาด้วยคุณภาพนะครับคุณภาพของครูเขาขับแก้วนะครับมีรางวัลต่างๆการันตีสถานที่เขาพยายามพัฒนาปรับปรุงให้เป็นโรงเรียนดีให้พี่น้องให้ได้นะครับฉะนั้นมื้อนี้พาชมสิ่งต่างๆนะครับที่โรงเรียนได้จัดเฮ็ดไปแล้วนะครับเพื่อลูกหลานเขานะครับพัฒนาอย่างบ่หยุดยั้งมาซอยกันครับพี่น้องครับแล้วก็รายการผอ.พบผู้ปกครองในมื้อนี้ก็คงจะขอนำพี่น้องได้เบิ่งในรายละเอียดต่างๆที่นำเสนอไปแล้วเพียงเท่านี้พบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ